สบายดีเพ you know. ่อพ uh huh, ี่น้องวันนี้ก็ชิมาเห็ดแนวกินเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะอาหารเนาะกะพื้นเนี่ยพี่น้องปลาคอปลาคอเนาะขอกัปลนน้อยเนาะชิมาแกงใส่หน่อไม้สมกินนะพี่น้องเอ้ยเนีจะให้แม่น้ำพิงเพื่อนจัดการขั้วก่อนเนาะอ่าตอนนี้กะแม่น้ำพิงเพื่อนในขั้วได้เพราะเนาะโอเกคเอายังมันออกกันเนาะแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เอาขี้เอายังมันออกนเนาะเพราะว่าปลาคอน้อยนะ โมยัปไรเขพอดีแกงเป็นโตเนาะมิโนะโมเน่กะทิแกงใส่น้ำมัน่เนาะ่น้ออันนี้คือน้ำม่ำเฮ้ยมิโนรักมันนี่กันแกย่งเนาะนี่กะนทางมอเรียบร้อยเมอเดือนแบบนี่กะนิ่งกะใส่หอยไก่แบบหอยงไ่เนาะสำหรแดงใส่พวกพริกเป็นนัวอีกแล้วเออใส่พริกใส่เผืเดเลยนะ กิกปลาแดกนะพี <c oughs> <c oughs> <t <t ่น้องกใส่ก่อนเนาะหน้ำเดือน้ำเดือยถ้าใส่บักิกปลาแดกก่อนน้ำเดแตงอาปลาลงน้ำดังเพราะเบื่อบอยมันข้าวนะข้านอนทาเู่ะข้านนทำน่นใจว่างอมนําบ่อยอมแด่น่ขาดบ่อยก็คื น้ำประแดกปราแดกทำผมนอนใช่ไหมป่น้องนอประแดกใช่ไหนะเอไมาใส่ร่มเนาะออปวดทีน้ำาหม่สมไหม่ใม่เจอเห็ดทำไรน่น้ำใม่สมใม่โลโลเกงอันนี้น้ำใหม่สมปีนิอี่เนาะปีนปงยานี่ยโลเกงเบิ่ง ปลาเชลเอดเลยปลาเชลเลอร์ะใช่เลยปลาโคกะเดียด๋ย,เยวยเรปาปิดฟ้าไว้ก่อน,นจังหน่อยต้องแสบพี่น้องจังสีมาคุณ <c oughs> าหาไรน้กระากนอกบ้านให้เราพี่น้องตอนนี้กับหมอปกดแต่มาสักพักกนะันเนาะอ้ยหอมเราใหม่หสมเน็ อันนี้น้ำม,มันผสมใหม่มันอาจสีชี้ง่ะไหมเนาะกันน้ำมันผสมเก่ามันสีเป็นสับๆนะน้ำมันผสมใหม่นีมม่มันสีเป็นออกเทอรขาวแล้วเราใส่เป็นหัวก่อนใส่เป็นหัวได้นจไหมนี่จะงอชิ่งอันนี้น้ำมันผสมแม่ลำกีงเนาะเนาะแบบมันจะเป็นตะกินอยู่บ่เลยเทิงนี่นได้แรืวอรเดือนหนึ่งได้หรือวอรบ่วอร์ดถัาอันนี<ใ>น<ป>้ย่งใช่พี่น้อง ามันสีเปื่อยเพราะว่า้องชิมมึงด้วยมาต้องค้นมันลายไปปานสีเปื่อยเอามาเอาเกลือใส่อีกมิยัางน้อยหนึ่งอย่ามันจางเอาเกลือมันจะเนียนมัเออบาลานซ์ใส่ก็ได้วอย่างมันเค็มผลเนาะเิี้ยมตีเขาบอกกาใส่กระเดี้เป็นบว่นเก็บดอยเราได้หนิพี่หน่อยเอ้ยนายกินบ้าปลาคอหน่อยเนาะดูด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 ูมันฉีกความจะดุแค่ไห ขอหน้อยเฮาให้เขาคนได้บ่ได้เนี่ยมันสิโตฮะอ๋อพี่น้องเซ่พี่ดีฮะจักแม่จักดูเพคนมาสิไปอันนั้นใส่เกลือเกลือจังได้นี่พอดีเลยปะอือพอดีเลยพอดีกระปองลุยกระปองก็้วนี่หอมกระเนี้ยนวันๆเอาเต็มดังกวด้วยใส่นี่ยเนาะนี่ใส่เนี่ยได้นี่กระนี้พี่น้องได้เ ชุดทอนหอนเจ็บเสีนี่แบบเทมอระเัด้วยอือ้ะอ่าพี่น้อ,อ,องกินข้าวเพชรน้ำกันนะเนาะเจ็บเสียงหอมหอมผักกอันนี้หอมละไม่สมน่ากินขนาดหน้าตาเด <c oughs> ี๋ยวเราจะแจงจะเทกันพี่น้องเลยอ้าวอยาสบายดีปลาุ้งนะเอิ้นปลาุ้งกินเ้ากเนาะดีดีสบายดีปลาลูกมามาไปไปสบายดีปลาุ้งมาไปมาไปสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อมากินเกี๊วเพลชนกันพี่น้องครับเที่ยงมั้งแกงนี่กินอยู่นี่เย็นดีนะเราจะคึ้นบนสบายดีป่าโดงนี่โอ้สียมาเหนาะเย็นดีสบายดีงามอันไหนสิสบายดมือเกยเออมือเจ้าเหรอเจ้าก็สบายดีในตีมือเจ้าเฮ้ยน้องซีกน้ำใหม่น้ำใหม่สวมใหม่นะซีกน้ำใหม่สวมใหม่พี่น้อง ให้ใจเหน่อใส่ไรที่ว่าผ่นนนนา,านนีบบ่ๆหมยสมมันมมพิงที่ว่าผ่านเนาะแบบว่ามันโมสมแห้งแปลว่ากำลังหอมกำลังหอมหอแลากกัข้าวห้างไปตะกินพี่เนาะน้องใหม่สมน่ี่ที่บา้านน้องไปหางตะกะุละเดีแนวชดๆใหม่ๆม่พี่เนาะพากับใหม่ให่

เเอ้าบีอายัายหอหมลไแเอาเ็ดนี่ือนเหงบ่ได้ไม่เหือนี่ไฟแหงเอาแม่หอนั่งกับซิพากะติบอยูหมแค่เนี่ยฮมหม่อสีเด็ก พี่ลายเขามันนแข็งแขน้อยหนึ่งพี่น้ะอะแข็งเป็นอย่ง <c oughs> เขาบอลไดเป็นอย่งเขาหน้าแท่กินหมแสะพี่มาปลาแข็งกินจบแทะว่าเธอเขาวยอ่อนไปไดเนาะมาลอง <c oughs> มาลองว่าอท้ายมันออกม้า,าน่ก็สื่อเขากินน <c oughs> ะเขาอน,นี่ ทำมาสมันสีหองก็ฟัก่นี้ผูกเองนด้อร่อยอร่อ,อ,รอมากิน,นี้ยงอร่อยเก่งว้าวไทยมานบาเรียข้าก่อนอาจารยบา,านเรียก้วยเก่งว้าไทยเป็นตะหัวเป็นตะหัวเอาละวัน,นกินเขาอยู่บละมืมอเมเลาเครื่งนึงไท่เครื่องหนึ่ง ยืนครับพอหนึ่งยัม่นึ่งอยู่ดีติดกพีิดดป่าดุสีหายแล้ววนนี้อ่ะี่ดดุเนเลนะพี่น่องพอว่าหมดทันน่อนปกติพป็นิีนนเบนเท่นปากคอกับพดีแสบติดเิี่ย ไปไปจุดจยางไปุนไปาเอาเขาไก่ไปไปเอาเขาไก่เพร่อเกือไก่เือสัตอาการหอนแกงเพชร กงเซรามิสมัยแ้งเรแกงหอกันเดียวไม่เจอไก่กนไรอือลยไก่ลายโบราเนื้อไก่เดี๋ยวไม่ไก่่ะเดี๋ยวมาดถ่งอะไ

ออนี่ด <c oughs> ิตกพี่เนาะก้นมาต้นมาก้นมาต้นมาาทำไรเนยเดี๋ยวก็จะตกมจาเนี่ยจหนาเนี่ ต่ส่วนคมเนาะอมกพอจีวะม่พอะยังเงีอแล้นออกอาคนออ๋ออออ๋ออ๋ออออ๋ออออ๋ออ๋ออ๋ออกออ๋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 อ้ออเออ๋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 อนอ แกงปิ้งต้มนีุ่๋มเนอาะเมน,น,น,นูอาหารบ้านเนาะแกงปลาคอกะคอนาะมันปลาคอกะปลาคอเนาะปลาคอกะมี้พวกโปโบนี่นตัวดำดำอืมดำดำโมโบนนี้ปลาคอห้าธรรมดานี่เด้ออืม กระกังที่ลำลำได้ละคะรับโปโปนี่เด้อือนี่แม่กระกังปนกันเนาะมุ่เอามุ่เอาอยู่ไหนะมันแดได้มือเด้เนาะมันแดดได้มือเหมือนพอได้นนอ,ดดไดอ,อ,ออกมาหน้าเราไปเห็นนะเราไปเห็นตาเราหลายไปรนะเได้มันเนาะหนาปนเว่าหนาไม่เจ้ให้น้านะหนนะา,นามไม่ให้น้าอพอบรอกับเด็ออกองมาหน้านะ เห็นนักเลย,เยนังุ่มเอาไหนเวลามันะนะหมวนได้งุ่มปะขอนเยนหุ่นไเด่นนะอ๋อได้ค่ะ นในแถวแรกนั er ini, ่นเองพี่น้องบอด้กินข้าวแรกมาหลายอาทิตย์ไล้เนาะพากันโมกินข้าวแรกเพราะงั้นโมค่อยอยากนะอยากดูแต่ว่าคือบอยากกินข้าวแรกนะเพราะว่ากินไหนก็นเนาะพี่น้อง กินแล้วก็เห็ดเบี้ยเห็ดเบีย้ยเนาะมันมีนเข้ามายยังกินแล้วยแค่เห็ดเบีย้ยเลยกินแนี่ยแค่เนาะกินเน,นี่เแค่เบี้ยม,ม,นมันมีข้อหมายปะว่าโอ้ยจักจังไดคนเอาก็นเลยตอนนี้ทแดงท้าห้ามห้ามอดเขาแดงห้ามกะะินกไปกินเขาเสาหันลายเนาะท้าห้ากินเขาแดงเขาเสาะห้าสิบหกข่อยากเป็นน้ำกินอันนี้เนี่ยมันก็สีใบโซ่ใบจา,ามนะ แจ็คเนาะผักพร้อมน้ำใหม่สมชื่อปลา,าใส่ด้ยเนาะโอเคผ่านคิดในใจว่าโอ้หิจีนเอาจริงๆจีนเนี่มันแบบว่บาเซอยากคักไนเดยอ่าเป็นยังไงแจ็คปะแจ็คแกชได้ปีดคลิปใบเพียงจำเนี่ยเนาะพี่ลองก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อบบเป็นกำลังใจใบ,บุกฮอยเด้อ <laughs> พอกันคลิปน้ำหมดแหละสบายดีนะลูกสบายดีสบายดีลนะยนะยอยากนอนนะนนะลูกโมดีอะเอ้ยพอกันคลิปน้ำให้เนอ่อย